จะสนุกแล้ว
EP หน้าดูเดือดอ่ะ เฮ้ย
ว้า
EP หน้าป้าเวก้าจะโดนหรือยัง
ว ก็เดมอนจับดาบแล้ว ขอร้อง
Reaction Trailer House of Dragon EP 7 จะเป็นยังไง ไปดูจ้า
ไปดูจ้า
You stand with the dragon of House Targaryen!
มาแล้ว
แม่วี น
What do you want?
<laughs> แม่งงมึงเป็นใคร เพราะเขายังไม่เคยเจอกันเนาะ
All my life, I have endeavored to serve both my house and the realm, and somehow none of it matters.
ใช่
It does seem to me that you've made rather a mess here.
เริ่มปลง
Whose side are you on?
The old ways call for justice.
จับดาบได้แล้ว
Prince Daeron's dragon has taken to wing.
เปล่าหลอนอยู่
The Hightower host will be unstoppable.
อุ้ยลูกทำ อะไรแล้ว
House Targaryen is the blood of the dragon. If any may lay claim to it, what are we then?
อีก2 EP
Thousands will die. With these dragons, peace will be restored.
เฮ้ย
เวอร์มินอร์ปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้อีป้าเวก้า
เฮ้ย
<laughs> ว้าว
EP หน้าป้าเวก้าจะโดนหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห EP หน้าดูเดือดอ่ะ
จริงๆมันควรจะเดือดได้แล้วเพราะว่า
2 EP ที่ผ่านมา
2 EP ที่ผ่านมาค่อนข้างยมค่อนข้าง
ยม
เออ
อ่อมแบบว่ามันแบบมันปูแล้วปูอีกหลังจาก
ปูแล้วอ่ะเออ
EP 4เนาะแล้วชื่อแดรอนก็โผล่มาตั้งแต่
เออ
ปลาย EP ที่6
แล้วก็มีที่อลิเซนถามถึงแดรอนกับเซอร์เกวนเนาะคิดว่าจะได้เห็นเขา
ใช่
เดี๋ยวจากที่เดาผมว่าเดี๋ยวคงได้เห็นแหละ
ไหม มังกรเวอร์มิทอร์
เบอร์มิ
อัน
อืม
ทอร์
นี้ชัดมาก
ใช่
ไม่รู้ว่าแบบว่าเรนิล่าจะไปเคลมหรอหรือยังไงหรือทดสอบหา Dragon Seed มาขี่ต่ออีกเหมือน
อ่า
อ่า
เดิมเซอร์ดักลินโดนไอ้นี่ไปแล้ว
เซอร์ดักลินโดนเผาไปแล้ว
ตุยเป็น <laughs> อบกรอบ
<laughs> เป็นไรไปแล้ว
<laughs> อือหือ
แล้วก็อีกอย่างที่น่าสนใจคือการเผชิญหน้าของเรนิล่ากับ
อ่ะเอล่า
อดัม
กับอดัมใช่ก็คือแม่วีน
ดำเมื่อกี้ แบบว่า มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมันค่อนข้างแบบว่ามีความเดือดแน่นอน
อืม
ใช่ใช่ดูทรงแล้ว
ใช่
EP หน้าน่าจะปะ
ขอร้อง
ทะแบบมีการปะทะ
ขอให้มันได้แล้ว
เพราะว่ามันอีก2 EP สุดท้ายแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
มันต้องแบบได้แล้วแล้วก็เดมอนจับดาบแล้วขอร้อง
ใช่
ลุกไล่ละ
เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นกันแล้วก็EP ที่เราลอร์ดโรเวอร์ก็แบบว่าสิ้นแล้วเหมือนกัน
อืม จะมีอะไรเคลื่อนไหวอีก
ใช่เพราะว่าถ้าได้มาก็ฝั่งดำก็เริ่มจะได้เปรียบกับเขาบ้างแล้ว
อ่ะ ใช่แล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับผมของการ recap EP 7 จากจุดที่สนใจนะครับผมส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องรอไปดูในวันจันทร์หน้านะครับผมกับ House of the Dragon Season 2 นะครับ EP ที่ 7
จะสนุกแล้ว
ดาคาลิส
ลาโลกดูทุกเรื่อง